สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บอนไซแพรเชี่ยงไฮ้นะคะ ตอนนี้ได้ มีอายุประมาณสัปดาห์กว่าแล้วค่ะ เป็นไงคะ เมื่อวานเราได้เด็ด ยอดที่มันแตกใหม่เนี่ยนะคะ ออก วันนี้ก็เลยดูสวยงาม เหมือนเราโกนหนวดนะคะ <laughs> เหมือนพอหนวดมันขึ้นเราก็โกนให้มันเกลี้ยงเกลานะคะ เขาก็จะดูสะอาดหูสะอาดตา ตอนนี้ก็กำลังแตกยอด บางยอดก็น่าจะมีดอก ปกติเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องตัด พอมันแตกยอดเราจะต้องตัดยอดออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ให้เขาแตกใหม่ รอให้เขาขึ้นแตกให้มันหนานะคะ แล้วเราก็ตัดแต่งได้สวยงาม แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วล่ะค่ะ เรา กำลังคิดว่า พรุ่งนี้เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าที่เหมาเราไปหมดแล้วนะคะ จะต้องเดินทางกลับบ้านที่เพชรบูรณ์ นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกจะออกดอกแล้ว ออกดอกหลายหลายกิ่งเหมือนกันนะเนี่ย ความจริงถ้ามีดอกก็เก็บเอาไว้ แล้วเราค่อยตัดไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะแตกพุ่มสวยงามตามที่เราเห็นใน YouTube อะนะคะ แต่เรายังไปไม่ถึงขั้นที่มันออกดอกเลยนะคะ ตอนนี้เราต้องส่งมอบให้ลูกค้าแล้วล่ะค่ะ พรุ่งนี้ จะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เราสั่งจองได้นะคะ กระถางตอนนี้เนี่ยฮะ อยู่ที่ประมาณ 150 แต่ถ้าก็โตกว่านี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย จะอยู่ในราคาประมาณกระถางหนึ่ง200 ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ กระถางนี้9 นิ้วนะคะ 1กระถางเนี่ยใช้กิ่งพันธุ์แพรเชี่ยงไฮ้ประมาณ1กิโล 1กิโลเนี่ยทั้งหมด 22 ช่อง 10 ชั้น ช่องละ 4 กิ่ง 428 428 ก็ตกประมาณ 88 กิ่ง ประมาณ 1 กิโลนะคะ ไม่แพงนะคะ ราคานี้ เราทำเองเราอยากขายอ่ะเราอยากให้ทุกคนได้ชื่นชมแล้วก็ได้ลองเอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการทำบอนไซแพรเชี่ยงไฮ้นะคะ เพื่อนๆที่มี กิ่งแพร กิ่งพันธุ์แพรเชี่ยงไฮ้ลองทำดูนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ นี่ก็เพิ่งทำมาค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ